เก่านะครับ วันนี้เอาห้าร้อยนะครับ จริงๆก็หลายๆครั้งหลายๆองค์นะครับ ผมก็มีดึงราคาบ้าง มีดึงอะไรบ้างนะครับ จนบางที ผมก็เอามาขาดทุนให้เนี่ย เอฟ ซี เนี่ย ดูดิ ดูซิเนี่ย ไม่ยอมปล่อยนะตอนนั้นน่ะ ครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับ ยามเช้าทุกท่าน เมื่อคืนมีลงภาพไปนะครับ ปิดไปแล้วประมาณ สี่องค์นะครับ สี่ห้า องค์ ก็ต้องขอบคุณพี่พี เอฟ ซี จริงๆนะครับ วันนี้มาในเช้าของวันศุกร์ก็ฝนตกนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรดี มา เอางัดของเก่ามาให้พี่พี เอฟ ซี แล้วกันนะครับ วันนี้ เห็นพระหลักๆหลายๆองค์นะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นนอกสายผมนะครับ ผมเอาองค์ละห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับ ฟังไม่ผิดคลิปนี้เอาองค์ละห้าร้อยบาท ถ้าท่านใดชื่นชอบองค์ไหนสามารถแคปมาได้นะครับ สอบถามได้ทุกองค์ นะครับ ถ้าองค์ไหนรู้ผมจะตอบองค์ไหนไม่รู้ผมก็จะไม่ตอบนะ เอฟ ซี ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เปิดมาที่ตัวแรก อันนี้ผมเคยลงไว้ในไลฟ์ขออภัยเสียงสุนัขบ้านผมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหินแกะของหลวงพ่อสนิทนะครับ เต่าตัวนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่ อย่างตัวเนี้ยตอนที่ผมได้มาเจ้าของเก่าเขาก็บอกว่าตีเป็นหลวงพ่อสนิทละกันนะครับ เพราะว่าด้วยยันด้วยอะไรพวกเนี้ยก็ตำราเหมือนหลวงพ่อสนิทนะครับ เป็นหินแกะ นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับ ราคานี้ ผมไม่ได้กำไรนะครับ ราคานี้ผมไม่ได้อะไร นะครับ พูดแค่นั้นเอง <laughs> สินเก่านะครับ หลวงพ่อสนิทดูง่ายเลยตัวนี้ ต่อมาเป็น ไม่รู้ว่าเขา เรียกว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นพวกลพบุรีอยุธยาอะไรหรือเปล่านะ เป็นเนื้อ น่าจะพวกเนื้อ ตะกั่วหรือเนื้อชินหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเรียกไม่ถูกนะครับ เหมือนเป็นปางอะไรสักอย่าง เก่านะครับ เก่า เอาห้าร้อยบาทนะครับ อย่างบางองค์ก็สามารถต่อรองได้นิดนิดหน่อยนะ เอฟ ซี เนี่ย อย่างองค์นี้ก็ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ลดได้นิดหน่อย ถ้าเอาหลายองค์ก็เดี๋ยวจะองค์ไหนเบาได้ก็จะเบาให้นะครับ เอฟ ซี อาจจะเห็นไม่ชัดหรือยังไงก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วันนี้ที่เอามาลงนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่พี เอฟ ซี ก็ พระพระเยอะมากนะของเก่าหมายถึงว่าที่ยังไม่เคยเอามาลงนะ เป็นของที่ว่าเก็บไว้ หลายปีนะครับ สอง สองปี ปีสองปีแล้วนะบางองค์ก็แทบไม่เคยได้หยิบมาเลยเนี่ยนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาอยู่ในเลี่ยมพลาสติก อันนี้ น่าจะได้มาช่วงฝึกงานหรือก่อนไปฝึกงานนี่แหละนะ เป็นหลังแบบนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบนะครับ เก่าอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ ห้าร้อยบาทนี่หาที่อื่นไม่ได้นะครับ แบบเนี้ย ที่อื่นไม่รู้เป็นไงนะ แต่ที่นี่เอาปล่อยให้ เอฟ ซี ในราคาที่แบบไม่ต้องไปแพงที่อื่นนะครับ ลงรักเก่านะครับ ลงรักเก่า อันนี้ก็ปิดตา ไม่แน่ใจนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะ ผมว่าดูเนื้อดีมีมวลสารนะครับ นะผมดูเนื้อเก่าดีเป็นเขาเรียกว่าเนื้ออะไร เนื้อผงน้ำมันแช่น้ำมนต์น่ะนะครับ เก่าอ่ะนะครับ ท่านใดถูกใจสอบถามได้ครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ เอฟ ซี อ่า ขออภัยนะผมมีแมงวันนะครับ วันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับ ไม่แน่ใจว่าบ้านไหนนะครับ เก่านะครับ เป็นเนื้อดินลงแลกนะครับ หาที่อื่นไม่ได้เหมือนกันองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาท ถ้าท่านใดถูกใจนะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นพระนอกสายผมนะ ผมไม่ถนัดผมก็ได้มาไม่แรง ก็เลยเอาพอได้คืนทุนเป็นบางองค์ไปนะครับ เนี่ยองค์นี้ลงแลกเก่านะครับ สวยเลย อุ้ย ขออภัยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระรอดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าพระรอดกับพระคงนะ อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะพระคงหรือเปล่า อันนี้น่าจะพระรอด หรืออันนี้พระรอด อันนี้พระคงไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็ลืมนะครับ เนื้อดินนะครับ เนื้อดิน ผมทำไมมาขายราคานี้วะเนี่ย <laughs> ไม่ พอดีเมื่อกี้ไปที่ห้อง อ่า ห้องพระมาแล้วทีนี้ไปเปิดดู เอ้า เรามีพระพวกสมเด็จพวกพระอะไรเยอะนี่หว่า <laughs> จริงๆอะผมเช่ามาบางองค์ผมก็ลืมทุนนะ เนี่ย อย่าง อย่างองค์เนี้ยผมซื้อมาเกินนี้แน่นอนนะครับ เมื่อกี้ก็หยิบหยิบอะไรได้อะดูของเก่าเอามาให้ เอฟ ซี ดูมั่งนะครับ เมื่อวานกับเมื่อวันก่อนลงหลวงพ่อเงินไปซะเยอะเลยนะฮะ ลงสายตัวเองนะ อย่างที่บอกว่าถ้าองค์ไหนผมถนัดผมก็จะเอามา แต่ถ้าองค์ไหนไม่ถนัดไม่เป็นก็จะไม่เอามา เนี่ยอย่างสมเด็จองค์นี้ผมคุ้นๆว่าน่าจะอยู่ในเลี่ยมเก่าแล้วผมถอดมาถ่ายรูปนี่แหละ แล้วผมหากรอบไม่เจอนะครับ โอ้โห พิมพ์ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะครับ เนื้อหาดีมีมวลสารนะ เอฟ ซี ดูนะ ไม่ต้องฟังผมพูดก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เนื้อหาเป็น เป็นคำบอกคำฟ้องแล้วกันนะครับ เนื้อเขานี่อย่างกับขนมจีนเลยนะครับเนี่ยหลักการเดียวกันนะครับในการทำพระสมเด็จ <coughs> พระปิดตาอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ปิดตาเก่า ไม่รู้ที่นะครับ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่ท่านใด ดูตรงไหนไม่ทันนะครับ หรือจะสอบถามตรงไหนก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ก็คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ เอฟ ซี จะได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าผมก็ ไม่ได้เปิดแอร์นะในห้องพอดีเช้าๆก็ประหยัดค่าไฟหน่อยนะครับ ไม่ได้เปิดแอร์ เพิ่งปิดไปนะครับ เปิดพัดลมไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าหรือเปล่านะครับ เอาห้าร้อยบาท มีบริการปลายทางนะครับพี่ พี เอฟ ซี มีบริการปลายทาง องค์นี้ผมซื้อมาเกินแต่ว่าเอามาหลุดให้คลิปนี้แล้วกันนะครับ อย่างเมื่อวานก็มี หลุดสมเด็จให้แล้วนะครับ ซื้อมา สองพัน ขาย พันห้าร้อย นะครับ นี่ของจริงนะครับ ของจริง องค์นี้เป็นนิยมนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ไม่รู้ เปิดไว้แพงอยู่เหมือนกันองค์เนี้ยนะครับ เปิดไว้หลักพันอ่ะ คลิปอื่น เหมือนปางซ่อนหาเลยนะครับ อาจจะไวไปก็ต้องขออภัยนะครับ เอฟ ซี สมเด็จอีกแล้วนะครับ เมื่อก่อนนะสมเด็จผมนี่หลักพันขึ้นนะครับ เนื้อหาดีทุกองค์ ชึบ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 ด้านข้างด้านหน้า นะครับ เก่าสวยถูกใจ ปึ๊บปึ๊บสองแค่นี้พอละกันนะครับ พอให้ได้เห็นว่า เนื้อเขาเก่าจริงนะครับ ไม่ใช่ไปแต่งเก่า อีกองค์หนึ่งองค์นี้ก็อยู่ในเลี่ยมนะครับ แต่ผมจำได้เลยว่าผมแกะมา ข้างหลังอะเขาจะเหมือนเป็นตัวปั๊มหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี เนี่ยผมเอาห้าร้อยพอนะ เก่า เนี่ยไม่รู้เขาปั๊มอะไรไว้อะ ถ้าท่านใดชอบถูกใจเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่อาจจะไวไปหรือช้าไปก็ต้องขออภัยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ก็เดี๋ยว อืมเอาไว้ใกล้ๆแล้วกันเดี๋ยวจะบอกพี่ พี เอฟ ซี พอดีผมก็จะเข้ากรุงเทพเดือนหน้าแล้วนะครับ เนื่องจากไปเรียนต่อป.ตรีนะครับที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ผมไปเรียนใน สาขา แมคคาทรอนิกส์นะครับ เป็นอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ ไปเรียนสายอุตสาหกรรมนะครับ เอฟ ซี ถ้าท่านใดชื่นชอบหรือว่าอยู่ใกล้ๆในอนาคตนะครับ ก็เผื่อได้นัดเจอพูดคุยทักทายกันนะครับ เอฟ ซี ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ไปเจอหลวงพ่อเงินในเมืองกรุงหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆผมก็ปล่อยให้พี่ พี เอฟ ซี คนกรุงเทพไปเยอะเหมือนกันนะ เผื่อจะได้ไปเจอของตัวเองบ้างนะครับ เผื่อจะได้ไปเจอพระตัวเองบ้าง พระพุทธชินราชนะ เหรียญนี้ก็เปิดไว้แพงนะครับ เอาห้าร้อยนะครับ เอาไวๆ ชึบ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 ห่วงเชื่อมนะครับ ห้าร้อยบาท โอ้ อันนี้ก็ได้มาตอนฝึกงานตอนที่อยู่อยุธยานะครับโตตอนนั้นกำลังคิดถึงบ้านเลยนะ เพราะว่าอยู่นู่นผมแทบจะขายพระไม่ได้เลย แทบจะปล่อยไม่ได้เลยนะครับ พระอยู่นู่นนะ โอ้โห เป็นช่วงมืดมนของชีวิตผมมากเลยนะครับ อยู่ที่อยุธยา ตรงนี้เป็นเนื้อ น่าจะอะไร เนื้ออะไรก็ไม่รู้ พี่พี เอฟ ซี เก่านะครับ เป็นพระของทางอยุธยา ผมได้มาจากอยุธยาด้วย อืม สินดีนะ ขนาดบูชาขนาดเล็กเลย น่าจะ น่าจะสำริดหรือพวกเนื้ออะไรนี่แหละนะครับ นี่ถ้าไม่มีใครเช่าวันนี้ผมเอาไปไว้บนหิ้งแล้วเนี่ย เก่านะครับ สินเก่ามาก จริงอ่ะ ถ้าช่องอื่นเขาอาจจะขายได้เป็นพันนะ แต่ช่องผมว่าเอาเท่านี้พอแล้วกัน โอ้ย นี่ ไอเป็นนิยมฐานสูงนะครับ ผมเคยขอ เอฟ ซี ไว้องค์ละพันห้าร้อยนะครับ วันนี้ห้าร้อยบาท ท่านใดช้าถือว่าพลาดนะครับ อุ้ย ขออภัยนะครับ ท่านใดช้าห้ามพลาดนะครับ เอาห้าร้อยบาทนี่เป็น เป็นพิมพ์ บี มือรองและพิมพ์ท่านสวยนะครับ ผมดูเป็นผ้าแท้นะครับ องค์นี้แต่อาจจะไม่ทันพ่อเงินนะครับ นี่องค์นี้อาจจะเป็นแท้ยุคหลัง อ่า ไม่มีกิ่งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นยุคต้นก็ได้นะ ใครจะไปรู้ อาจจะเป็นทันพ่อเงินแต่อาจจะไม่ใช่ยุคต้นนะครับ อาจจะทันพ่อเงินกลางๆปลายๆนะครับ นี่ เอาไม่แพง องค์นี้เป็นพระอุปคุตนะครับ ถ้าท่านใดถูกใจนะครับ นี่เป็นอุปคุตเขมรอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นพิมพ์แปลกเพราะว่าผมไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นหน้านี้เท่าไหร่นะครับ ชิบๆเขาจะเป็นเหมือนเป็นสององค์ติดประกบกัน แต่ว่าเป็นหล่อเดียวนะ เป็นหล่อครั้งเดียวแต่มีสองหน้านะครับ น่า น่าจะคนละพิมพ์กัน อ่า คนละพิมพ์กัน นั่นสำริดนะครับ สำริดเงิน แก่อันนี้แล้วเนี่ย เพราะว่ามีสนิมออกแล้ว นี่องค์นี้ก็ยังอยู่นะครับ เคยมี เอฟ ซี ปิดไปแต่หลุดจองนะครับ องค์นี้หลุดจอง นี่ ชึบชึบชึบ สำริดเหมือนกัน ชึบ เดี๋ยวหลบก่อน หลบไปตรงนี้ พระปิดตานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ได้มาจากงานพิจิตรเคยลงเปิดไว้เป็นพันนะครับ แต่ว่าเอามาหลุดกำไรให้บ้างนะครับ ขายหลุดบ้างรั่วบ้างนะครับ พอเป็นสีสัน พอเป็นให้ เอฟ ซี ได้ไปพูดต่อนะว่าผมปล่อยหลุดๆให้นะครับ เมื่อคืนนะมี เอฟ ซี มาปิดไว้ น่าจะปิดไปประมาณ สามสี่ ท่านแล้ว ท่านละองค์สององค์นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ก็วันนี้พอได้มีส่งของอยู่นะครับ ถ้าท่านใดจะปิดเพิ่มเติม คลิปนี้ผมก็ว่าจะปล่อยเช้านี้ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจะลงเป็นรูปหล่อให้อีกนะครับ นี่ อย่างที่บอกว่าผมจะเปิดเทอมแล้ว ผมก็หาตังค์นี่แหละนะครับ พยายามเอาของเก่าๆมาปล่อยให้พี่ๆ เอฟ ซี องค์นี้ผมก็ซื้อมาเกินห้าร้อยนะครับ นี่ซื้อมาเกิน เนื้อหาสวยพิมพ์ได้นะครับ จะเป็นเส้นลายนิ้วมือเส้นกงเส้นกดอะไรนะ ถูกต้องตามตำราเป๊ะนะครับ นี่หลังตรงนะครับ ถูกต้องตามตำราเป๊ะนะครับ ผมไม่เป็นหรอกนะว่าแต่ว่า แต่ว่าตอนได้มาเขาก็สอนๆผมนะว่าดูยังไงอะไรยังไง นี่ครับผมดูเป็นจอบห้วยเขนแต่หน้าเขาสึกนะครับ เอาไม่แพงเอาห้าร้อย สวยคมนะครับนี่จีวรเนี่ยพิมพ์ขี้ตาเก่าๆนะครับ ไอ้คราบแดงๆนี่ก็เป็นคราบเดิมๆนะครับ คราบสนิมคราบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดห้วยเขนแล้วกันนะครับ เป็นจอบวัดห้วยเขน ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อทบก้นอุนะครับ เอฟ ซี เคยมาต่อไว้พันหนึ่งหรือเท่าไหร่นี่แหละนะ พันหนึ่งหรือพันสองนี่แหละนะ เก่านะครับ วันนี้เอาห้าร้อยนะครับ จริงๆก็หลายๆครั้งหลายๆองค์นะครับ ผมก็มีดึงราคาบ้าง มีดึงอะไรบ้างนะครับ จนบางที <laughs> ผมก็เอามาขาดทุนให้เนี่ย เอฟ ซี เนี่ย ดูดิ ดูซิเนี่ย ไม่ยอมปล่อยนะตอนนั้นน่ะ เอฟ ซี เขาเคยมาต่อ ต่อดีด้วยนะ ต่อมาพันสอง พันร้อย อะไรเงี้ย ใจจริงตอนนั้นผมอยากจะได้พันห้า แต่วันนี้ดัดนิสัยตัวเองเอาไปเลยห้าร้อย <laughs> นะครับ นี่องค์สุดท้ายพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จอะไรเอ่ย ท่านใดรู้ไหม ถ้าท่านใดรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมเคยมาลงนานแล้ว มี เอฟ ซี ทักมาถามอยู่ ผมก็เปิดไปไม่แพง เปิดไปพันห้าหรือเท่าไหร่ไม่รู้ เอฟ ซี บอกว่า โอ้ ราคายังไม่ถึงครับ นี่ อ่ะ เอาหลุดๆกันไปนะครับ พอได้แบ่งปันนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบองค์ไหนสามารถทักมาสอบถามได้ทุกองค์เลย ผมขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาปิดพระเครื่องและท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่มาว่าจะใหม่หรือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ